สิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นองค์มายามมังพี่น้องเอ้ยเข่าขึ้นเราจังเห็นเจ้าดอกเทียเดียว อ่ะบ่าวสุริยามาตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม มาอัปเดตราคาครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ปะครับไปเบิ่งควายนำกันครับผม ไปหาพี่หาน้องจะเข้านะครับโอ้ควายแม่ลูกคู่นี่ไหม เป็นตะเบิงเลยนี่ไหม เอาหวัดดีห้อยครับผมหวัดดีครับเมื่อนี้ได้มาจากโตจากแม่ครับมื่อนี้ สิบโต จะว่าเบิดแล้วเด้อสิบโต เลี้ยสอง เลี้ยแม่ลูก ป้าดพี่น้องเอ้ยควายตัวนี้แม่ ท้องไปนี่แม่นี่ ประกันท้องประกันท้องนั่นสิครับลูก ลูกผูเนาะ ลูกเขาดิน ลูกเขาดินย่างโอ้แม่นี่ลีนะครับควายตัวนี้ข้อใหญ่ลายตรงก้นดีก้นงามลูก ซื้อลูกแถมแม่ซื้อแม่แถมลูกซื้อทั้งลูกทั้งแม่ไปน้ำกัน ราคาต่อรองกันเนาะ แต่ว่าพอท่านถามราคาอยู่ว่าเปิดตัวใด ทั้งแม่ทั้งลูกบ่ ตะกี้ตัวนี้แปดหมื่นนี่แสนกว่าเนาะเออแต่ว่าตอนนี้เปิดไปหาหมื่นสาม ซื้อสองได้สามเพราะว่าท้องแล้วท้องจักเดือนพ่อหูบ่ครับ
สี่ถึงห้าเดือน
สี่ถึงห้าเดือนเนาะครับเลี้ยงอีกบ่เกินหกเดือนเนาะก็ได้กินน่องแน่นอนเอากล้วยตัวนี้ถือว่าดี เอาตีนเล็บใส่ได้ครับกล้วยตัวนี้
นี่บ่
ก้นดีก้นงาม ท้องประมาณสี่ห้าเดือน เบิ้งครับเบิ้งกะโหลกดีตาแต้มแจ่มจันเป็นตะกินยาดีเนาะฮะ ลูกตัวที่สองในท้องนะครับ นี่ครับกล้วยตัวนี้ถือว่าดีเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะไปถามเบอร์โทรเพิ่นไหนเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจสนใจโทรมาเด้อครับเอาฝากเบอร์โทรครับห้อย ศูนย์แปดแปด ศูนย์เจ็ดศูนย์ สองสองศูนย์เก้าจากไสครับผม ห้อยก้อยเจ้าก้อจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะเอาร่ำรวยครับเศรษฐีครับผมสวัสดีครับ นี่ครับเพิ่นกำลัง คุยกันเว้ากันอยู่ครับเรียงราคานะครับ เดี๋ยวยางเราไปเบื้องสักกัน เอ้พ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ เอ้พ่อ ได้มาหลายไปเลยจักตัวมาเนี่ย
มันมาสองพ่อ
สองตัว
พ่อเสียงบ่อยู่บ่เสียง
เอาเอ้พ่อจะเสียงไปไหน
มื้อนี้เราไปขอร้านไผ่ครับ
โอ้โศกหมานเด้อเอาฝากความคิดหน่อยจะถึงไปหาพ่อเสียงโศกโศกมันหมาน เปิดไปเท่าไดพ่อแม่นั่นนั่นนี่แม่นี่
เข้าเก้าห้าร้อยเลยครับ
เศร้าเก้าห้าร้อยตัวนี้เปิดไปเท่าไดพ่อ
สิบหกห้าครับ
สิบหกห้า
เออ
เอาทั้งสองตัวก็ได้เอาตัวเดียวก็ได้ต่อรองก็ได้อีกพร้อม
เออ แม่นครับ
นี่ครับควายทั้ง แม่นแม่ฮะแม่นผู้ตัวนี้
แม่พรสุริยาครับ
นี่กับแม่
ครับพี่จะสวมงามครับ
นี่ตัวงามเนาะราคาก็งามเนาะราคาก็บ่แพงต่อรองกันได้ ตัวนี้เท่าไหร่ก็ตัวนี้
ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
นี่เจ็ดห้าร้อยตัวนั่นเดี๋ยวบัดนี้
สิบหกห้าครับ
เอาสิบหกห้าต่อรองกันได้ครับควาย
ตัวที่สามห้าครับ
ฮะ สองตัวสี่สามห้าหมายถึงว่าสี่หมื่นสามสามสามพันห้านี่ครับควายดีควายงามพี่น้องทนจิตทนใจจะได้ควายไปเลี้ยงเนาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์มาเอาโทรมาหาเราเนาะเอาอีพอฝากเบอร์พี่น้องซะ
ศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
หกศูนย์
หกศูนย์
สองเจ็ดเก้าห้าครับ
สองเจ็ดเก้าห้าใจอีพอยังครับผม
พรศักดิ์ครับ
พรศักดิ์เจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะสวัสดีพอสวัสดีครับเอาพี่น้องทนจิตทนใจโทรทักมานะครับกล้วยราคาพอแพงถึงอกถึงใจส่งฟรีเนาะครับผม ย่างเลาะหาพี่หาน้องไปยังน้อย โอ้ย ไอ้มาได้
ครับ
ไอ้ไหนมาจากตัวมัน
ตัวเดียวครับ
เครือทองเนาะ
แม่ทอง
เอาแม่ทองบ่
คลอดเดือนนาครับ
เอ้าแสดงว่าเออแสดงว่าเก้าเดือนแล้วเนาะ
ครับกำหนดคลอดเดือนนาแล้วว่ะ
กำหนดคลอดเดือนหน้านี่คุ้ยใกล้คลอดแล้วนี่ ท้องโตไหนจำได้บ่
มีใบครับ
มีใบโยนบ่เบิ่งจะเข้าเนี่ยเปิดเบิ่งเอาได้สิ สิซ่องกล้องเบิ่งกันนะว่าเป็นยังไง
ครับเจ้ากล้องครับ
เจ้ากล้องเนาะ
ครับ
เจ้ากล้องท้องเก้าเดือน
ครับ
เดือนหน้ากินน้อง
ครับนี่ครับกำหนดคลอดเป็นเก้าเก้ามิถุนา
กำหนดคลอดเก้ามิถุนาเนาะนี่เก้ามิถุนาอยากได้โทรมาเอาเนาะ
ครับผม ครับผม
อยากได้โทรมาเอาควายตัวนี้นี่ท้องแล้วเก้าเดือน เลี้ยงอีกอีกอีกเดือนหนึ่งไปกินน้องเนาะ
ครับ
ไปหาไปหาไผ่เลือดไปแล้วเนาะ
ครับ
ไปหาไผ่เลือดไว้เอาพี่น้องโทรมาเด้อควายตัวนี้เป็นเตาเป็นเป็นแม่บอกแม่พันอยู่ไอ้ฝากเบอร์ถ้าเพิ่นสิโทรมา
ครับศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
สามสามเจ็ด
สามสามเจ็ด
สามเจ็ดเก้าแปดครับ
สามเจ็ดเก้าแปดจากห้อยยังครับผม
จากไอ้สารคามครับผม
สารคามบ้านกันเองเนาะ
ครับผม
เอาร่ำรวยเศรษฐีมั่งมีสีสุขสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
โศกโศกมันหมานเด้อ
ครับครับ
อย่าเลือกไปเบิ่งเจ้าของนะอยู่บ่าวสุริยะ channel เด้อ
ครับครับ
ครับผมอ่าพี่น้องโทรมานะครับโทรสาบท่านนี่เนาะ
ครับผม
ครับผมย่างไปน้ำห้อยเตนะครับผมเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับบ่นี่
ได้มาแม่ลูกครับ
แม่ลูกครับใช้แล้วลูกครับนี่
นี่ครับลูกตัวผู้เห็นไหมครับนี่นี่นี่
โอ้นี่เออนี่นี่มันบ่
ครับลูกตัวผู้ครับ
อ่าลูกผูครับควายตัวนี้ลูกผูแต่ว่าแม่สูงเท่าไหร่ครับผม
แม่สูงร้อยสี่เจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ด เออแสดงว่าลูกดูดนมเนาะขาดน้ำเลี้ยงนิดนึง โอ้ลูกงามเนาะ
ครับผม
ลูกตัวไหนพ่อหูพ่อหนอง
ว่ามีใบมีหลอดครับ
มีแต่ลูกพ่อพันธุ์ดีเนาะ
ครับผม
ตัวว่าตัวพ่อพันธุ์สูงร้อยหกสิบเจ็ดสิบนี่เนาะ
ครับผม
นี่ครับถือว่าสูง สูงแล้วเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสี่เจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดเปิดไว้ราคาไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าเนาะครับห้าหมื่นห้าราคากับต่อรองกันนี่เนาะ
ต่อรองไหนครับ
ครับพี่น้องสนจิตสนใจก็โทรศัพท์มาหาเพื่อนนะครับแม่ลูกคนนี้เพื่อนเปิดไปหาหมื่นห้าแม่กับแม่ลูกกับผู้แต่ว่าลูกงามให้ลูกดีนะครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าแม่ก็คือสิบ่ทันท้องเนาะ แม่บ่ทันท้องครับงัวควายตัวนี้ครับผม เอาพี่น้องสนจิตสนใจโทรมาหาเพื่อนเดี๋ยวบ่าวสุริยะถามเบอร์ให้นะครับเบอร์ไหนเนาะครับผม
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกแปดห้า
หกแปดห้า
สองศูนย์หนึ่งสาม
สองศูนย์หนึ่งสามจากห้อยท่านไหนครับผม
หอยเต้กระได้สินครับ
เอาเต้เจ้าเก้าเจ้าเดียวสิครับผมเอาสวัสดีครับผมส่งโชคมันมาลำด้วยเด้อปากเป็นเงินลิ่มเป็นทองสมองเป็นรัวรถหมุนทุนขาเด้อเวลาแววเวลาจากค้าขายเงินลอยล้านพันล้านเข้ากระเป๋าเต็มถุงอาญาเด้อครับเด้อสวัสดีครับส่งโชคมันมาครับผมสวัสดีครับผมเอาพี่น้องทนจิตสนใจฝ่าโทรมาครับโทรสาบท่านนี้ครับ โทรได้ทุกเวลาเนาะ
ครับผมครับ
ครับผมป้าดพี่น้องคนหลายแต่พี่น้องอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนี่ครับ คนซื้อคนขายก็ได้อีแม่อีพอวันนี้แม่วันเดียว อีแม่มาซื้อหรือมาขาย
โอ้มือนี้
มาขายได้ขายไป
ขายแล้วจ้า
เออขายแล้ววันนี้ก็ติดต้องไป
เรียบร้อยแล้วจ้าค้าประจำมาละ
ครับผมไอ้แม่โซอีแม่อยู่ทางไหนลูกหลานฐานไอ้แม่
กันตลาด
กันทละทางบ้านพระเยซูเนาะ
จ้ามานํกัน
มานํกันบ่
พระเยซูกลับแล้ว
เอากลับแล้ว
แล้วแล้ว
เราได้เงินแล้วเมียบ้านตลาด
เมียบ้าน
กันบ่ท่านได้เงินเราก็สิยืนอยู่นี่เนาะ
จ้า
อ้าวอีแม่ขอบคุณสวัสดีแม่สวัสดีครับ
ก็ได้เงินเราไปอาบ
นี่ ครับผมอยู่ทางกันทรวิชัยนะครับนี่พี่น้องหลายนะครับพี่น้องพี่น้องเพิ่นมาหลาย ซื้อขายหลาย <coughs> นี่นายทุน กำลังติดต่อรองจาก เอ่อห้อยอยู่ครับจากราคาตัวใดผมก็จะคุยกันอยู่ครับ กำลังคุยกันในราคาราคาซื้อขายนะครับไป ยางเราไปเรื่อยๆครับผม โอ้หลายครับครับพี่น้องมัน ไปพี่น้อง คึกคืนขึ้นครับช่วงระยะนี้ราคาข้วยก็ขยับจังน้อยนะครับพี่น้อง ราคาข้วยนี่ขยับขึ้นจังน้อย อืม หลังจากที่ผ่านมานะที่ผ่านมาวังอาทิตย์วังหันนะครับแต่ราคาก็ยังอยู่เอ่อในต่ำจังน้อยแต่เดี๋ยวนี้ขยับขึ้นมานิดนึงแหละครับพี่น้องขยับขึ้นมาเริ่มนึงแล้วครับ ก็เลยมาถามพี่ถามน้องมึงอ่ะครับเดี๋ยวไปถามพี่ถามน้องหลังจากเบื้องบรรยากาศพี่น้องมาซื้อมาขายนะครับหลายอีหลีครับนี่ อยู่ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับไปครับไปถามตัวต่อไปครับผม ย่ายผมสวัสดีครับ ย่ายได้มาจากตัวครับมัน
เดี๋ยวมาสามครับ
ผู้เฮือแม่ครับนี่
ผู้ครับ
ผู้ตีโอ้ยเขาไหมเนาะ ลูกตัวใดเนาะคือยังงามอยู่เนาะแม่
เพชรอุดรครับ
เพชรอุดรนี่ไหมตาแต้มเนาะแก้มจ้ำเป็นตะกินหญ้าดีเนาะ
ลื่น
เชี่ยงเลี้ยงง่ายบ่ครับ เบื้องข้อตันเออบอกเผาใหญ่ตีนเล็บโอ้ยปั่นว่าแตงไว้อีพ่อได้วัดเบิ่งไปพอ สูงเท่า สูงเท่าไหร่ ร้อยสามสิบเจ็ดครับควายตัวนี้ก้นดีก้นงามก้นก้นบักเบือตัดย่างดีกกหางไง ไข่หำเพียงโอ้ยเป็นแต่เป็นพอบักพอพันเนาะ
เป็นได้เลยครับ
เป็นพอบอกพอพันอันหมู่นี่มันตัวแม่เผือไปเนาะ
ครับ
เสียบเจ้าบ่เด่นบ่ <laughs> เบิกรับข้อใหญ่นี่ไหมอ่อนซ้อนนี่ไหมแข้งขาเอ๊ะพอ เปิดไปเท่าไหร่
สามห้า
สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าล้อต่อรองกันอีกพร้อม นี่ครับควายตัวนี้งาม มีอีกว่าพอกล้วย นี่ดิอ๋อตัวนี้ เปิดไปเท่าไหร่พอ
ตัวนี้เปิดไปเศร้าหก
เศร้าหกแม่เฮือผู้แล้วนี่
ตัวนี้เส้นเก่ง
อ่ะแม่ผู้ เสื้อเก่ง <laughs> อีพอว่าเสื้อเก่งมาจากขวาง โอ้ยหาเกี่ยวว่าหอดดินนอนนี่แม่
จะของห้อยไส้ได้หัน
ห้อยไส้เสื้อเก่งกัน <laughs> เอาอีพอเปิดไปราคาตัวใดก่อนนี่
เศร้าหกครับ
เศร้าหก
ตัวอะไรด้วย
สายเสียบสายเสื่อง
ครับ
สายเนื้อก็แล้วแต่สิว่าเนาะ
เนี่ยก็แล้วแต่สิว่า
เออต่อรองได้พร้อมเรียบร้อย กล้วยสองตัวเนาะเอาพี่น้องทดจิตต้นใจโทษทักมาเด้อเอาไปค้มฝูงเนาะเอาไปจับสัตว์เนาะพอเนาะ
ครับ
เอา อีพอฝากเบอร์ซะพี่น้องเพิ่นจะได้โทรหา เบอร์ยังพอ
ฝากเบอร์บนใต้มันจะซื้อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์
สี่สองสี่
สี่สองสี่จากห้อยยังครับผม
หอยไส้กุดขวางครับ
กุดของใช่เนาะ กุดของใช่นี่สารคามมือใส่ก่อน กาฬสินธุ์ติโอ้ยบ่าวสุริยะก็เริ่มเนาะเอามื้อนี้ก็โซกมันค้าขายง่ายเมื่อปราบเงินเหรียญเป็นทองนะพอเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีครับอาพี่น้องทนจิตทนใจโทรศัพท์ถักเพิ่นมาเด้อครับเด้อข้วยสองตัวนี่ราคานี่ต่อรองกันเลยครับผม มื้อนี้คนหลายครับพี่น้องราคาก็ขยับขึ้นมาจักหน่อยครับราคาข้วยขยับขึ้นมานิดนึงนะครับเด้อ หลังจากหลังจากพี่น้องซื้อขายแบบถือๆมาหลายแล้วแต่ว่ามื้อนี้ขยับขึ้นจักหน่อยครับบ่บ่แห้งครับย่านเขาได้ยิน เออย่านเขาได้ยิน ขยับขึ้นนิดนึงนะครับ จะว่าสินิดนึงเท่าใดก็บ่รู้แหล้วครับ ก็แต่ว่าถามถามเบิ่งแล้วพี่น้องเพิ่นก็ เอ่อว่าเออขยับขึ้นจักหน่อยเอาก็ว่าตามเพิ่นนะครับเนาะนี่ครับ ย่างหาพี่หาน้อง อาเอ้พอหวัดดีพอ
ครับสวัสดีครับ
ได้มาจากตัวบ่เนี่ย
ได้มาสามตัว
สามตัวเอาแม่ลูกคู่นี้ก็เนาะ
เออแม่ลูกว่านนี่แหละ
แม่ลูกกับแม่
ลูกกับแม่
แม่กับแม่
แม่กับแม่
หน้าตาดีเป็นได้กินหญ้าดีเนาะ
พี่พี่สาวพี่สาวกับตัวแม่
ฮะ โอ้พี่สาวตีนั่น
มีมีพี่สาวอยู่ได้ไอ้
เดี๋ยวมันก็ได้พี่สาวก็ได้พี่สาวกับแม่น้องสาวกับแม่เนาะ สามตัวนี่แม่วัด บ่แม่ตาผู้จง เออบ่แม่บ่แม่ตาผู้มาขายปะนะเอ๊ะพอแม่ลูกด้วนนี่เปิดเท่าไหร่แม่ลูกด้วนนี่
กันถ้าถ้าอีรอนกับแม่นี่เปิดหาหมื่น
เปิดห้าหมื่นตาตานอนกับแม่เนาะ
สามตัวนี่ สามตัวนี่เปิดเจ็ดหมื่น
สามตัวนี้เปิดเจ็ดหมื่น แม่บด
แม่เหมือน
เออนี่กับแม่นี่กับแม่ดอนกับแม่
แม่นครับ
เอาเอ๊ะพอเจ็ดหมื่นนี่ราคาต่อรองกันเลยเนาะ
ต่อได้
ใกล้ไก่ไก่ไปส่งฟรีได้จากกิโลเนาะ
ไปส่งกับตามเกิดตามเป็นนั่นละ
ตามเกิดตามเป็นเนาะจะค่อยคุยกันเนาะ นี่ครับค่อยดีค่อยงามเอาพ่อฝากเบอร์ซะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
แปดสี่สองเก้า
แปดสี่สองเก้าจากพ่อยังครับผม
จากพอท้องสาจังหัน
เจ้าเก้าตัวนี้เนาะ
เก้าเก้าเลยแล้ว
โยบ้านแช่เนาคือเก้าเนี่ย
บ้านแช่นเฮาคือเก้าแล้วพ่ท่านได้ไปอยู่บ้านอื่น
เอาละ เออ มีโอกาสอย่าไปเถอะเนาะ
แมน
เพราะว่าฟังใส่แห่แพ้ใส่เบื่อแล้วเนาะ
สั่งคุ้มแล้วน้องอยู่นี่ละไอ้
เอออยู่นี่เอาร่ำรวยนะพ่อเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับส่งส่งโซนมาอีพ่อเยสาบ้านแช่นอำเภอ
ครับครับโชคดีโชคดีครับ เออจังหัน
จังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมโทรหาเด้อโทรได้โทรได้ถูกเวลาเนาะ
แมนนี่ ครับ ครับได้ถูกเวลา
ครับผมครับผมบรรยากาศโอ้ พ่อสวัสดีพ่อ แม่ลูกสิ แม่ลูกเอ้าแม่ก็ใส่ได้อยู่เนาะ แม่ก็ใส่ได้ค่อยลูกแรก ลูกกับแม่ ลูกกับแม่แม่กับแม่ ว่าแม่ตาพ่อจงนี่ล่ะ <laughs> พ่อจงบ่แม่เปิดเท่าไหร่ล่ะพ่อนี่ สองหมื่นซื่อๆเนี่ย เกินเก่าอยู่เนาะขันไห้ ขันไห้เด้ แต่ว่ามาต่อซะเนาะ มาต่อซะนี่ลูกแม่ เออลูกกับแม่ เปิดเท่าไหร่ก็ครับผม
ราคาสองหมื่นครับผม
เท่าไหร่ก็ สองหมื่นซื่อๆเนี่ย
แมนครับ
เอ้าต่อรองก็ได้พร้อม ถืออกถือใจส่งหอนเฮียน
ครับผม
ส่งหอดคอก
ต้นข้อ
ฝนตกไม่ไหมนี่หญ้ากำลังเกิดเนาะ
ครับผม
มาเอาไปเนาะ
ครับผม
จำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่
จำได้อยู่
เบอร์ยังครับผม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดห้าสอง
แปดห้าสอง
เก้าสามสองห้า
เก้าสามสองห้าจากอีพอยังครับผม
พอปอกครับผม
พ่อปอกทั้งจังหวัดใด
จังหวัดสารคามครับ
เอ้าสารคาม
ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดสารคามเนาะเอารำรวยรำรวยสวัสดีครับส่งโทนมันครับผม ทำมาค้าขายขายของเด้อครับผมตามไปเบิ่งครับผม นี่ครับเป็น นี่เด็กขั้วเจ้าอีพอ โอ้เอา เปิดเท่าไหร่นอเนี่ย เปิดเปิดสี่หมื่น สี่หมื่นจะซื้อเนี่ย ต่อรองกันได้แม่นบ่
ต่อรองได้นิดหน่อยผสมพันรอบครับพันรอบหนึ่ง
ผสมเลยติ
พันรอบ
ห้ารอบเลยแม่นบ่ โอ้ยตาแต้มแจ่มจำนะพอเนาะเขาดีเขางามแยกลูกไปติแม่นบ่
ครับครับ
ลูกแยกไปเลยอ่องข้อดีเอิบกับข้าวใหญ่ตีเล็บดีสูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดหอดบ่
สามแปด
สามสิบแปดเนาะ
แปดสามเก้า
สามสิบแปดสามสิบเก้าควายตัวนี้หนังหนาอ่างไงผสมแล้วเรียบร้อยเนาะ
พันรอบหนึ่งครับ
ผ่านหนึ่งรอบเพราะว่ารอบหนึ่งมียี่สิบเอ็ดหมื่นครับพี่น้อง ควายตัวนี้ถือว่าดีประกันตำหนินะพอเนาะ ประกันตำหนิ ควายแม่แยกลูกไปแล้วควายตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่พ่อ
สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นซื้อเกิดขันเกินกะ
ว่าเอาเนี่ย
บ่เอาต่อรองได้พร้อม
ต่อรองได้
ถืออกถือใจส่งฟรีน้ำเพิ่นให้จักกิโลละพอ
ร้อยโลเลย
ร้อยโลเนาะเกินกว่านั้นก็ยังคอยคุยกันเอาพ่อฝากเบอร์ถ้าเพิ่นสิโทรมาศูนย์เก้าห้า
หกสี่หก
หกสี่หก
เก้าสามแปดสาม
เก้าสามแปดสามจากอีพอยังพอ เจ้าเก้าเจ้าเดือนนะพอเนาะเอาพอสวัสดีครับผมส่งโศกมันหมันลำรวยเศรษฐีนะพอเด้อครับผม